อะไรประทับใจในตัวพี่เช่นมากที่สุดมีไหมอะไรมันไม่เสประทับใจใช่ประทับใจโอเคเขาเป็นคนที่ธอืมเป็นคนที่สมบตรณ้สมบูรณ์ไปเขาเป็นคน สึกว่าตั้งแต่วันเจอเข้มวันแรกจนถึงวันนี้เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมเข้าใจเราเหมือนเดิมเป็นเพื่อนเใช่คือวันแรกเจอเข้มยังไงวันนี้เข้มก็ก็เป็นแบบนั้นมไม่ได้แบบทําให้เรารู้สึกว่าวันนี้เขาเขาโตขึ้นแล้วเขาเขามีชื่อเสียงมากขึ้นอะไรก็ตามไม่ได้ไม่ได้ทําให้เรารู้สึกว่าว่าเขาเปลี่ยนไปรักมุกไหมรักมุกมากครับ ีกระตัดแม่จัดให้ออขอผมผ่านไปหามุกได้ไหมครับไอ้พี่น้องสามรอบบอกลากสามรอบขอผมผ่านไปหามุกได้ไหมครับบอกรักมุกบอกลากก่อนรักมุกครับอีกครั้นงนะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องรักมุกมากครับผม 有又开始吹牛了。